พี่น้อง บัดนี้ก็สิมารีวิวอันเมขลาเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้หาด สิมารีวิวลูกสาวนะ นาราแนนพี่น้องค่ะ แสดงเป็นเมขลาพี่น้อง โอ้ย ข้อยก็ไปจอบเบิ่งคลิปอันเขาลงแล้วแม่ค่ะ บัดนี้อัน ก็สมคำที่อีพ่อเอ๊ะเพิ่นว่าอยู่แม่ เพิ่นสิให้บทอันนาราแนนหั่น เล่นบทสะดีดสะดิ้งก็ว่าแม่ ได้บทเมขลาแม่ เฮ็ดได้ แม่ สามารถแสดงคือขนาด ก็สมอยู่ แสดงคืออยู่ ลูกสาวก็เลิศอยู่ เป๊ะอยู่แม่ขา เมขลาของอ้ายคำอินนี่สะเด็ดได้ได้สันแม่ โอ้ย เลิศ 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 เก่ง ขนาดซ้อมยังส่ำนี้แม่ ขึ้นเวทีสิส่ำใดก็ถึงเป็นหาติดตามชมลูกสาวแม่ โอ้ย อ้ายคำอินของท็อปธนาชัยค่ะกับแม่ เอาไปเบิ่ง พวกเจ้าบ่เชื่อไปเบิ่ง ข้อยได้กรี๊ด อันเห็นแล้วก็กรี๊ด ลูกทรงลูกสาวเล่นดีหายแม่ เมขลา เพราะว่า เฮ็ดจังใด ส่วนอ้ายคำอินเป็นจดทะเบียนสมรสบ่ หรือแต่งงานนี่แหละ แล้วก็จะไปเบิ่งคลิป ไปเบิ่งคลิปเอา
ว่าสิพาเมขลานะไปจดทะเบียนสมรสจังได๋ล่ะคะ
แม่นละค่ะคุณชาย
จดทะเบียนสมรส
จดทะเบียนสมรส
เฮ้ เมขลา เธอฝันไปละติฮะ คนอย่างคำอินนี่ติ สิจดทะเบียนสมรสกับผู้หญิงอย่างเธอ
ใจเย็นๆ ค่ะ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ คุณชายค่ะ
เนี่ยคุณหญิง
คุณหญิงคะ ไม่พูดเช่นนั้นนะคะ ไม่น่ารักค่ะ คุณหญิงคุณชายน่ะ เป็นคนมีหน้ามีตา ถ้าเรื่องนี้น่ะ สาลิกา ไปป่าวประกาศให้คนทั้งหลายทั้งปวงนะฮู้นะคะ คุณหญิงกับคุณชายน่ะ จะเอาหน้าไปไว้หม่องใด หรือ หรือ
เป็นแนวใดล่ะ บริหารเมืองล่ะพี่น้องค่ะ เมขลาเวอร์ชันนาราแนนเป็นแนวใด เลิศบ่ สะดีดสะดิ้งสมคำที่อีพ่อเพิ่นว่านะ บุตรสะดีดสะดิ้งแม่ รอติดตามชมนะคะทุกคนค่ะ วันที่ 7 ค่ะ ตุลาคมว่าจะเป็นยังไงวันเปิดฤดูกาลระเบียบวาทะศิลป์เด้อ อย่าลืมไปให้กำลังใจเมขลาลูกสาวข้อยเด้อแม่เด้อ รับเรื่องเทื่อแรกได้แม่ ได้เล่นบทสะดีดสะดิ้ง เอาคืออยู่ดอก เอาคืออยู่ลูก เลิศ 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 ขนาดซ้อมนี่ก็ยังให้ 10 10 10 แล้วบ่มีหักแม่ ถ้าแม่นอันแสดงจริงส่ำใด ไปรอติดตามชมกันนะคะทุกคนค่ะ 7 ตุลาคมค่ะ เปิดฤดูกาลระเบียบวาทะศิลป์นะคะ ไปเจอกับน้องเมขลา นาราแนนนะคะ ทุกคนค่ะ นาราแนน ลูกสาวคุณใหญ่เองจ้า ได้รับบทสะดีดสะดิ้งเป็นได้ใด ผู้ใดมีความคิดเห็นมาแบบใด คอมเมนต์มาเด้อแม่เด้อ คอมเมนต์มาว่า เลิศบ่ ลูกสาวสอบผ่านบ่แม่ ขนาดแค่ซ้อมมื้อสองมื้อสามเด้อนี่แม่ เมฆลาของอ้ายคำอินแม่เอ้ย เอาคอมเมนต์มาพูดคุยกัน กดหัวจงหัวใจ กดไลค์กดแชร์ไปเลยค่ะแม่ขา